เปิดไฟฉุกเฉินขณะขับรถ ดีหรือไม่ มีใครเคยไหมครับว่าขับรถแล้วฝนตกหนักๆแล้วเกิดไฟเปิดไฟฉุกเฉินนะครับไฟเตาะแตะไฟเตาะแตะไฟผ่าปากนะครับ ถ้าใครอยากรู้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดส่งหัวใจและกดติดตามให้ผมด้วยเอ๊ะ กดหรือยัง อย่าโกงนะกดติดตามด้วย ไฟฉุกเฉินนะครับควรเอาไว้ใช้ในกรณีไหนนะครับ1นะครับไว้ใช้กรณีฉุกเฉินหรือรถเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับคือว่าเขาเรียกว่าเอาไว้เปิดให้ช่วยคนอื่นข้างหลังนะครับคนที่มาอยู่ข้างหลังเขาจะได้ขอความช่วยเหลือมันเป็นไฟขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับที่ว่าเอาไว้ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุหรือจอดข้างทางอะไรเงี้ยครับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าพี่ขับรถไปปกติและไปเปิดไฟขอฉุกเฉินตลอดทางอันเนี้ย ก็ถือว่าเราก็ไม่ควรนะครับใช้ไฟฉุกเฉินในขณะขับรถนะครับเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดคนที่เคยอบรมในขนส่งที่สอบใบขับขี่ก็รู้ข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้ไฟฉุกเฉินได้คือเช่น นะครับ เราหยุดรถหรือจอดกระทันหันนะครับเช่นมีคนเดินข้ามนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เป็นไฟฉุกเฉินตัวนี้ได้นะครับหรือเราเบรกกระทันหันเพื่อให้คันหลังได้ทราบว่านะครับมีคนเดินตัดหน้าหรือมีคนอะไรเราก็ใช้ตัวนี้ไฟฉุกเฉินได้นะครับ สำหรับ เปิดไฟ นะครับไฟฉุกเฉินขณะฝนตกนะครับผมก็อันนี้เป็นที่พูดกันเยอะนะครับว่าใคร ปัญหาใหญ่เลยผมถามจริง มีใครเปิดไฟฉุกเฉินขณะฝนตกไหม ถ้าเคยใครทำพิมพ์เปิดมาถ้าใครไม่เปิดบอกไม่เปิดมานะครับแต่สำหรับผมนะครับไฟฉุกเฉินนะครับผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้เปิดนะครับขณะฝนตกไม่ว่าจะหนักหรือจะเบานะเพราะว่าเราแค่เปิดไฟหน้าครับ เราผมแนะนำนี้นะพี่เปิดไฟหน้าปุ๊บครับไฟหน้าส่องสว่างไปถึงทางรถหน้าแล้วแล้วเรามีไฟท้ายอยู่แล้วครับมันก็ส่องสว่างไปด้านหลังแล้วแต่ถ้าเกิดพี่กังวลว่าข้างหลังจะมองพี่ไม่เห็นพี่ก็ เบรกแตะเบรกเบาๆแตะเบรกเบาๆเพื่อว่าให้รถเพราะว่า ฝนตกมันเราขับเร็วไม่ได้อยู่แล้วพี่ก็แตะเบรกเบาๆเพื่อให้ไฟแดงมันขึ้นด้านหลังทุกข้างหลังเขาก็จะเห็นเราแล้วเพื่อว่าเวลาพี่เปลี่ยนเลนนะครับพูดภาษาชาวบ้านเลยพี่สมมุติพี่อยู่ขวา มันเจอหลุมน้ำเราจะเปลี่ยนเลนด้านซ้ายแต่ถ้าเกิดพี่กดไฟฉุกเฉินอยู่คนข้างหลังไม่เห็นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมว่ามีการเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าใครดูแล้วนะครับมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดส่งหัวใจให้ผมด้วย